Camry เข้าใหม่ตัวท็อปรุ่นพิเศษนะครับ 2.0G EXTREMO ปี 2015 ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมไอธอร์ออโต้ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ กับผมที่บริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์ครับ ร้านเปิดทุกวันเลย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหารถมือสองสภาพดีๆ สวยๆนะครับ และราคาถูกๆนะครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ ที่ธอร์ออโต้มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายคันหลายรุ่นเลยนะครับ เป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังตามหารถสวยๆ ก็เบอร์โทรใต้คลิปครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเก๋งซีดานไซส์ XL ครับ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะกับคันนี้เลยครับ Toyota Camry 2.0G EXTREMO นั่นเองนะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นปีแรกที่เริ่มผลิตโฉมนี้รุ่นนี้ออกมาเลยนะครับ ป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.3 ล้านเลยทีเดียวนะ ตอนเปิดตัวนะปี 2015 นะครับผม แต่ว่านะครับคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ในราคาเพียง 635,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะสำหรับ 2.0G EXTREMO นะเป็นเครื่อง 2,000 เบนซินตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งแท้โรงงานนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำพิเศษนะครับ เป็นเอกลักษณ์ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นชุดแต่งเดิมๆนะครับ ของตัว EXTREMO แท้โรงงานนั่นเองนะครับ ที่เขาผลิตออกมานะครับสำหรับ ในส่วนของตัวรูปโฉมนะเป็นหน้า minor change ก่อนโฉมปัจจุบัน นะครับผมนะก็เหมือนกันเลยนะครับโฉมหน้าต่างๆ body ต่างๆ โครงสร้างหรือว่าความกว้างของตัวรถเนี่ยเท่ากันเลยนะครับกับรุ่น 2.0G หรือว่า 2.5G นะครับในปีเดียวกันนะครับผมแต่ว่านะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาแน่นอนครับ ตัว EXTREMO เนี่ยจะเป็นชุดแต่งพิเศษโรงงานนะครับ เป็นในส่วนของสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของแท้จากศูนย์เลย เป็นตัวชื่อรุ่นยี่ห้อ EXTREMO นั่นเองนะครับ ไฟหน้าตัวโฉมนี้เนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ ภายในตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ LED แต่ว่าเป็นเม็ดนะครับ ประมาณ 4-5 เม็ด นะชุดโคมไฟเดิมโรงงานครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะฮะด้วยสเกิร์ตนะครับ ด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ทรงสปอร์ตสวยๆนะครับผม กระจกทุกบานนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยครับ กระจกเดิมแท้โรงงานตาปั๊มดำนะครับ ของแท้ไม่เคยแตก หรือว่าเคยเปลี่ยนนั่นเองนะครับสำหรับล้อของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว EXTREMO จะได้แม็กปัดเงา two-tone นะครับ สีดำนะฮะรูปสวยเป็นรูปดาว 5 แฉกนะครับ ตัดโทนกันแบบนี้ ล้อแม็ก 5 รูครับ ดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรก ABS นะครับ ส่วนคันนี้ก็ได้ยาง Bridgestone ปี 2019 ปลายปีนั่นเอง รหัสยางนะครับ 215/55 R17 ครับ โครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆเลยนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างรุ่น EXTREMO นะฮะกับ 2.0G เนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัว EXTREMO เนี่ยเขาจะมีความเตี้ยกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาทำเตี้ยกว่ามาเล็กน้อยเนี่ยเพื่อความเกาะถนนนะฮะจะทำให้รถเนี่ยมี สมรรถนะการขับขี่นะครับที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของรุ่น EXTREMO นะครับที่ทำออกมาเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นปรับและพับไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมโครงสร้างเดิมๆเลยเสา A เสา B นะครับเสา B ก็เป็นสีดำเงาแบบ piano black กุญแจเป็น smart keyless นะครับเป็นรีโมทเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ภายในนะครับจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับตกแต่งลายไม้นะ ถ้าเป็นตัว 2.0G เนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับผมแต่ว่าตัว EXTREMO จะได้เป็นสีดำล้วนแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับสวยๆนะครับ โครงสร้างเสา B ก็เดิมๆครับสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะฮะไม่มีรอยชำรุดไม่มีแกะครับปี 2015 ตรงปีนะครับน็อตประตูด้านบนด้านล่างไม่มีแกะไม่มีถอดครับสำหรับตัวเสา B โครงสร้างเดิมๆ warranty ให้นะครับผมคันนี้เราก็ warranty หลังการขายให้ 1 ปีเต็มนะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิม warranty ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับใครที่สนใจ หรือว่ากำลังตามหารถรุ่นนี้นะครับ Toyota Camry 2.0G EXTREMO ครับรุ่นพิเศษหายากนะฮะในประเทศไทยเนี่ยมีเพียงไม่กี่คันเท่านั้นนะครับที่ตั้งขายอยู่นะตอนนี้นะฮะและได้สีดำด้วยนะครับใครที่หารถรุ่นนี้สีนี้นะครับก็ลองแวะเข้ามาดูที่ธอร์ออโต้ได้ครับ warranty รถสวยแน่นอนนะครับผม สำหรับด้านหลังสวยมากนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าได้ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับที่เป็นเฉพาะรุ่นนะครับสปอยเลอร์ด้านบนที่เป็นเฉพาะรุ่นสวยๆแบบนี้นะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้นะครับโลโก้คำว่า EXTREMO เนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ชัดเจนนะครับมีกล้องถอยหลัง ที่ติดมากับตัวรถให้ครบถ้วนนะครับก็เป็นระบบหัวฉีดแบบ D4S เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับฝาท้ายก็เปิดจากฝากระโปรงได้เลยนะครับหรือว่าจะเปิดจากตัวรีโมทก็ได้นะครับ ห้องเก็บของกว้างมากนะครับสำหรับ Toyota Camry นะในส่วนของตัว ด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็ถาดยางมีให้ครบนะครับมีในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรตะแกรงนะตะแกรงไหม ตะข่ายนะครับขออภัยนะครับตะข่ายนะครับกันของหล่นอะไรอย่างนี้ก็มีให้ด้วยนะส่วนด้านล่างนะครับอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของรุ่นนี้เลยนะครับผม นะจะเป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่ นะครับเพราะว่าตัวยางอะไหล่เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กนะครับลายเดียวกันกับด้านนอกเลยนะครับผมได้ล้อแม็กลายเดียวกันกับด้านนอกเลยนะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับผมยางอะไหล่ก็เป็นยาง Bridgestone นะตัวนี้น่าจะเป็นยางติดมากับตัวรถนะครับใช่ด้วยนะครับปี 15 นะสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับก็มีร่องรอยการวิ่งมาบ้างแล้วนะครับสำหรับตัวยางอะไหล่นะครับ เครื่องมือแม่แรงครบนะครับผมเครื่องมือแม่แรงครบนะโครงสร้างด้านหลังเนี่ยรอยซีลรอยเชื่อมก็ของเดิมครับซีลไข่ซีลทางมะพร้าวสีขาวไข่นะครับผม รอยเชื่อมก็เดิมๆครับไม่มีรอยเจาะตัวเครื่องตัวถังนะครับไม่เคยติดแก๊สนะรถตรวจสอบได้นะครับผมสำหรับคันนี้ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาครับโครงสร้างด้านหลังก็ด้านซ้ายด้านขวาครับก็ของเดิมโรงงานนะครับผมฝากระโปรงก็ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับใครที่หาอยู่นะสำหรับ 2.0G EXTREMO ครับก็ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในของคันนี้กันบ้างนะครับว่าข้อแตกต่างนะครับระหว่างรุ่นพิเศษที่เป็น 2.0 รุ่น G EXTREMO เนี่ยกับ 2.0 รุ่น G ที่เป็นธรรมดาเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ตัว ปุ่มสตาร์ทนะอันนี้เหมือนกันนะครับ ปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะครับ Air Auto Duo ซ้ายขวาเหมือนกันครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับทั้งหมดก็เหมือนกันนะมีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับผมและข้อแตกต่างล่ะนะครับข้อแตกต่างนะครับอย่างแรกเลยตัวพวงมาลัย ถ้าในตัวปี 2015 เช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยของ 2.0 รุ่น G ธรรมดาเนี่ย จะเป็นพวงมาลัยหนัง4ก้านนะครับจะเป็นพวงมาลัยหนัง4ก้านนะแล้วก็มีแค่ในส่วนของตัว control เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับ cruise control ยังไม่มีนะตัวนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยได้เป็น3ก้านนะครับแอร์แบ็ก4ใบรอบตัวรถนะครับมีระบบใส่เกียร์แบบ Paddle Shift ให้นะครับเพราะว่าตัว EXTREMO เนี่ยเขาทำมาเพื่อเป็นรถสไตล์ทรงสปอร์ตนะครับสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างอัตราการเร่งดีนะครับถ้าเป็นตัวปีใหม่ๆเนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีให้นะครับเลขไมล์คันนี้ครับผม อยู่ที่ 186,681 โลนะก็ไมล์แท้นะครับตรวจสอบได้นะครับคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับที่เก็บของก็เป็นสีดำตกแต่งลายไม้ครับ ตัวนี้เลยนะครับข้อแตกต่างของ 2.0 EXTREMO กับ 2.0G ก็คือตัวเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าจอ Android เรียบร้อยนะครับผมเป็นหน้าจอ Android นะครับที่เป็นของตัวเครื่องเล่น JBL ด้วยนะครับเป็นเครื่องเล่นเครื่องเสียงของ JBL และตัวนี้มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับเทียบเท่ากับออปชันตรงนี้เหมือนตัว 2.5G เลยนะครับก็ 2.0 EXTREMO เนี่ยจะเป็นรวมระหว่าง 2.5G กับ 2.0G นะครับผมแล้วก็รวมกันได้เป็น 2.0G EXTREMO คือคันนี้นี่เองนะครับ Air Auto Duo ซ้ายขวาม่านหลังไฟฟ้านะ มีเหมือนกันตรงกลางก็เป็นที่วางแก้วนะครับ ช่องชาร์จไฟ ช่องเสียบสาย AUX USB นะครับ เกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะ รุ่นนี้หัวเกียร์ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามมีม่านหลังไฟฟ้าครับ Charger Shield Charger QI นะครับ หรือว่าชาร์จ wireless นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ นี้ก็รองรับทั้ง Android นะครับ แล้วก็ Apple นะครับ ที่พักแขนก็เป็นหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะ ข้อแตกต่างอีกอย่างก็คือตัวเบาะนะครับ จะได้เป็นสีดำตัดด้วยด้ายตะเข็บสีแดงปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม ถ้าเป็นรุ่น 2.0G นะครับ ก็จะเป็นเบาะสีเบจนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ ก็ใครที่ชื่นชอบเบาะหนังสีดำหรือรถสไตล์ที่ออกแนวสปอร์ตเล็กน้อยนะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับ 2.0G EXTREMO นะครับผมสวยมากนะ ได้ชุดแต่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะ อ่ะสำหรับด้านหลังนะครับก็ดูแล้วนะครับ ถ้าเทียบถ้า กับตัว 2.0G เนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะเหมือนกัน มีที่พักแขนครับ เปลี่ยนแค่สีเบาะเฉยๆนะ ที่วางแก้วตกแต่งลายไม้ด้านหลังเปิดเก็บได้ครับ แล้วก็แอร์ตู้หลังก็มีให้นะครับ คันนี้ก็ได้พรมเรียบร้อยนะของ Toyota แท้สภาพสวยงามเลย หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับผม ไม่มีร่องรอยของการเปื้อนขีดเขียนเจอะเจิม หรือว่ารอยฉีกขาด รอยยุ่ยรอยยับไม่มีนะม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างดึงมือได้สองฝั่ง เช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างเดิมๆทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูบอดี้ด้านหน้าครับ แล้วก็ดูตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะ ตัวรถมีเล่มนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ประวัติตัวรถตรวจสอบได้ โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ warranty โครงสร้างให้นะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่เคยแต่ง นะครับผมอ่ะมาดูตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น VVTiW นะครับผมนะ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมฝาครอบเทานะครับ หัวฉีด D4S เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2,000 ซีซีนะเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยครับ สภาพห้องเครื่องเดิมน็อตเนิร์ดไม่มีแกะครับ ภายในเครื่องสะอาด รอย mark รอยแต้มสี รอย QC ชัดเจนครับ ระบบเบรก ABS โครงสร้างเบ้าโช้คหัวน็อตเดิมครับ รอย mark รอย QC ชัดเจนคานด้านในแท้น็อตเดิม ฝากระโปรงแท้เดิม ศูนย์โรงงานตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนครับ แก้มซ้ายขวาของเดิมหมดคานหน้าเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะ ไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะ ของเดิมหมดเลยนะ ฝากระโปรงนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นะสติกเกอร์อยู่ที่เดิมหมดนะครับ สภาพเดิมๆเงาๆนะครับ ตัวโครงสร้างด้านในก็คมๆแบบนี้เลยนะ ตัวโครงสร้างด้านในก็คมๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบถ้วนนะ ใครที่สนใจ หรือว่ากำลังตามหารถรุ่นนี้ครับ 2.0G EXTREMO ปี 2015 ราคาเบาๆ 635,000 บาทครับ ติดต่อได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ